สวัสดีครับ
မင်းဘက်က မင်းဘက်ကလိုက်တိုက်လိုက် တော့ငါက ကတ်ချင်နေ
วันนี้พบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ช่องเลขาบอมนะครับ วันนี้จะมาตีผังนะครับ ตีผังเพื่อก่อสร้างอาคารนะครับ อาคารที่เราจะทำก็คือขนาด
ရပြီ
หกคูณเก้านะครับ
မြင်နေ မြင်နေ
ขนาดหกคูณเก้า
နေနေ ငါထုလိုက်မယ်နော်နေ နော်
เราก็จะตีผังบาร์รอบก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้หาระดับผังบาร์นะครับ
အဲ့ဒါ ရလာနော်
เราก็จะตีบาร์นี้
ကြည့်မနော်
ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ออกจาก
အဲ့ဒါရပြီလား
ตัวเสาจริงนะครับ
โอเคနောက်တစ်ချက် ထပ်တိုက်မယ်
ตอนนี้กำลังหาระดับน้ำนะครับ ระดับที่
မင်းတိုက်ယူ
ให้ไม้บาร์แต่ละแต่ละตัวนะครับ หลังหลังไม้บาร์ให้ได้ระดับเดียวกันนะครับ เราจะได้รู้ระดับของความลึกของฐานรากนะครับ จะเอาตัวนี้
ကွက်တီလား โอเค
เป็นเกณฑ์นะครับ เราก็จะถ่ายระดับกันไปทุกทุกไม้บาร์นะครับ ตัวนี้เรียกว่าไม้บาร์นะครับ
တိုက်ယူ ဒီကောင်တော့မြင်မဲ့သဘောရှိနေအဲကွက်တိရှိရင်ပြော
ไม้บาร์ทุก ระดับไม้บาร์เนี่ยนะครับ จะต้องเท่ากันทุกอันนะครับ เพื่อ
ရပြီလား
เพื่อวัดจากเส้นเอ็น
โอเค
ลงมาถึง
နောက်ထပ်တိုက်မယ်
ฐานรากเรานะครับ
ကရာ
ฐานรากเราจะได้มีความลึกเท่ากันนะครับ โครงสร้างตัวนี้ก็จะเป็นโครงสร้าง หกคูณเก้านะครับ
ဟုတ်ရပြီ
นี่ครับ
တမလောက်နေပါလေ
ระดับน้ำจะต้องอยู่หลังไม้ไม้บาร์นะครับก็ต้องเสมอกัน
ရော ရမနဲ့ ဟေးဒီကောင်ပေါင်ပြန်ချော့မှာခဏလေးနော်
อืม
ပေါင်ပြန်ချော့ကြိုင်ပြီးတော့ရိုက်ပါလားလို့
พอเราถ่ายระดับเสร็จนะครับ เราก็จะขีด
တံပြန်လိုက်
ขีดนี้ไว้นะครับ ขีดเมจิกไว้ เพื่อให้รู้ว่าตัวนี้คือระดับหลังบาร์ที่เท่าๆกันทุกทุกหลังบาร์นะครับ
အဲ့ တိုက်တော့
เราจะขีดไว้แล้วก็ให้คนงานมาตอกนะครับ
ငိမ့်ငိမ့် မပြောတော့
ให้หลังบาร์เราเสมอกับเส้นที่เราขีดไว้นะครับ นี่คือการหาระดับหลังบาร์นะครับ เพื่อ จะหาความลึกของหลุมที่เท่าๆกัน เวลาเราขุดหลุมจะได้ความลึกเท่าๆกันนะครับ
ရပြီလား no no no
หลังจากที่เราได้ทำการออฟเซ็ต ระหว่างขอบแดนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การหาฉากนะครับจะมีสามวิธีนะครับ อันนี้ก็หาฉาก แบบบ้านๆเลยนะครับก็มีฉากมาจับตรง เส้นตัด ที่เส้นตัดของ แนวนะครับ เราก็จะดูว่ามันได้ฉากไหมนะครับ ก็คือเอาฉากนะครับมาทาบเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คืออย่างนี้ก็คือได้ฉากนะครับ เส้น เส้นขวามือเราก็ฉากแล้วก็เส้นทางหน้าเรานี่ก็ฉากนะครับ อย่างนี้ก็เช็ค หลายๆมุมนะครับเช็คทุกมุม อันนี้คือการเช็คฉากนะครับ ต่อมาก็ อีกวิธีนึงก็จะเป็นการวัดนะครับ วัดจาก ด้านนี้ไปด้านนู้นนะครับหกเมตร แล้วเราก็วัดด้านหน้า จากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับก็ต้องหกเมตรเหมือนกันนะครับ ด้านด้านหลังหกเมตรด้านหน้าก็ต้องหกเมตรนะครับ แล้วก็เช็คทางด้าน เช็คทางด้านข้างนะครับ เช็ควัดจากหลังไปหน้าจะได้เก้าเมตร ฝั่งนี้ ก็ต้องวัดจากนี่ไปหน้าก็ต้องได้เก้าเมตรเหมือนกันนะครับ ถึงจะเป็นฉากนะครับอันนี้วิธีที่สอง ส่วนวิธีที่สามนะครับ ก็จะ เขาใช้เรียกว่าสูตรปีทาโกรัสนะครับ ปีทาโกรัสก็คือ สาม สี่ ห้านะครับ ด้าน กำลังสอง บวกด้านกำลังสอง ถอด square root เท่ากับด้านเฉียงนะครับ ก็คือ สาม กำลังสอง สี่กำลังสอง ถอด root ออกมาก็จะได้ห้านะครับ ก็ที่เขาเรียกว่าสูตรสาม สี่ ห้านะครับก็คือ อ่าอธิบายให้เข้าใจก็คือว่า วัดจาก วัดจาก เอ่อวัดจากหัวเสานี้นะครับเสาอันนี้คือเสานะครับ กากบาทนี้คือเสา วัดไปสามเมตรนะครับ วัดไปฝั่งนู้นสามเมตร แล้วก็ วัดวัดเข้ามาทางนี้สี่เมตรนะครับวัดวัดวัดเส้นนี้สี่เมตร นี่นะครับ ด้านเฉียงเนี่ยจะต้องวัด วัดได้ห้าเมตรนะครับมันถึงจะเป็นฉาก นี่เขาเรียกว่าสูตรพีทาโกรัสนะครับก็เราก็เช็คได้หลายๆวิธีนะครับ วัดนี่นะครับมันก็ พูดง่ายๆคือสาม สี่ ห้านะครับที่ช่างภาษาเรียกง่ายๆก็คือ วัดแบบสาม สี่ ห้า เราวัดไปทางนู้นเลยสามเมตร ทางทางตรงเรานู่นสามเมตรทางด้านด้านขวามือเราสามเมตร แล้วจุดตัดเฉียง เฉียงนี่นะครับจะต้องเป็นห้าเมตรเท่านั้นถ้าไม่ได้ห้าเมตรหรือว่า ห้าเมตรกว่าๆนี่ก็แสดงว่าไม่ไม่ฉากนะครับแสดงว่ามันป้านละ โอเคครับ พอ เรา ได้ฉากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ กำหนด กำหนดจุดกึ่งกลางของ หลุมนะครับก็คือ ตรงบวกนี่นะครับแล้วเราก็เอาเอาเสามา เอา เป๊กมาปักไว้ก็ได้นะครับว่าอันนี้คือ center หลุมนะครับ แล้วเราก็ วัดออกมาห้าสิบเซน ทางซ้ายห้าสิบเซนทางขวาห้าสิบเซนนะครับนี่คือหลุมขนาดหนึ่งเมตรนะครับ แล้วเราก็ ทำการ โรยปูนขาวไว้นะครับเพื่อเราจะเพราะเราจะต้องใช้แมคโครขุดนะครับ เส้นเอ็นต่างๆนี้เราจะเก็บหมดแล้วนะครับแต่เรา ที่มีไม้ไม้บาร์ไว้ก็เพราะว่านี่ครับ มีตะปูนี่นะครับอันนี้คือแนว center นะครับ center เสาเลย center เสา ทุกต้นนะครับก็ไม้บาร์นี่ห้ามล้มล้มเด็ดขาดนะครับอันนี้คือ center เสาฝั่งทางนี้นะครับ แล้วฝั่งนี้ก็คือ center เสาฝั่งนี้ นี่นะครับ กา จุดตัดของมันคือเครื่องหมายบวกนี่คือ หัวเสากลางเสาเลยนะครับ center เสา เก็บได้เลยครับ แล้วเราก็เนี่ยตอนนี้ก็ เก็บได้เลยเพราะเรา เรารู้หลักมันแล้วว่า อ่า กลางเสาอยู่นี่นะครับกลางเสาอยู่นี่แล้วเราออฟเซตออกมาห้าสิบเซน ออฟเซตออกมาทั้งขวามือห้าสิบเซน ออฟเซตไปทางหน้าห้าสิบเซนท้ายห้าสิบเซนก็คือ ได้ได้หนึ่งเมตรนะครับได้หลุมหนึ่งเมตร พอขุดมาปุ๊บกลางเสาก็จะเป็น center เสาเราเลย ตอนนี้พนักงานก็ ทำการเก็บแล้วนะครับแล้วก็ โรยปูนขาวทุกหลุมเป็นที่เรียบร้อย ทางด้านนู้นก็ กำลังใส่บุ้งกี่แมคโครกำลังจะมาขุดนะครับ หลุม หลุมนี้เราจะขุดอยู่ห้าสิบเซนนะครับ เราจะขุดความลึกอยู่ห้าสิบเซนลึกห้าสิบเซนกว้างหนึ่งเมตรยาวหนึ่งเมตรนะครับ งานนี้นะครับเรา ไม่ได้มัดตะกร้อเองนะครับเราไปซื้อตะกร้อสำเร็จรูปเลยนะครับ ขนาดเก้าสิบคูณเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ อ่าเป็น ตะกร้อตะกร้อเก้าสิบคูณเก้าสิบนะครับเพื่อเอามาใช้ใน footing เมตรคูณเมตรก็คือว่าที่เราวัดหลุมเราเมื่อกี้ให้ได้เมตรก็คือ เมตรเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับห้า ออกจาก covering เนี่ยห้าเซนนะครับข้างนี้ห้าเซนเป็นเนื้อปูนนะครับให้ห่างจากเหล็ก ให้ห่างจากขอบเหล็กเนี่ย สอง สองเซนถึงสามเซนนะครับ ฝั่งนี้สองถึงสามเซนแล้วก็ฝั่งนี้สองถึงสามเซนนะครับ อย่างนี้นะครับก็อันนี้มันเก้า เก้าสิบเซนใช่ไหมครับเก้าสิบเซนแล้วก็ ฝั่งนี้ ห้าเซน แล้วฝั่งนี้อีกห้าเซนก็เป็นเมตรพอดีครับ เราเราก็จะขุดหลุมไว้หนึ่งเมตร เรา เราจะได้ไม่ต้อง ทำแบบอีกนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ตีแบบอีก หรือว่าก่อ ก่อเอ่อก่ออิฐให้เป็นแบบให้เสียเวลานะครับ ก็เอาดินเป็นแบบเลย แต่แมคโครก็ต้องฝีมือหน่อยนะครับ ต้องใช้ คนขับฝีมือหน่อยที่แบบทำเหลี่ยมให้ได้เป็น เป็นแบบในตัวเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสีย เสียค่าไม้แบบมาตีแบบอีกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการขุดหลุมตาม ที่เราได้วาดรูปโดย โรยปูนขาวไว้นะครับ นี้ก็ แมคโครก็ได้ขุดแล้วก็ใช้คนแต่งช่วยๆหน่อยนะครับ จะได้เป็น เป็นเหลี่ยมพอดี แล้วก็ไม่ต้องเข้าแบบเลยนะครับ เอาให้ได้เมตรคูณเมตรพอดีนะครับสำหรับฐานรากของเรา เราจะทำฐานรากเมตรคูณเมตรนะครับ ลึกห้าสิบเซนนะครับ นี่นะครับ พอแมคโครขุด พอแมคโครขุดไปแล้วก็เอาคนแต่งนี่นะครับ ระดับระดับเราก็ถ่ายจากที่เรา เราทำไม้บาไว้นะครับ ถ่ายลงไปไม้บาจะสูงจากพื้นดินศูนย์อ่าบวกห้าสิบนะครับ แล้วเราลงไปห้าสิบเซนก็เท่ากับ ความลึกของเราที่เราจะขุดก็คือบวกเมตรนะครับ บวกเมตรแต่แต่ขุดจากพื้นเดิมลงไปห้าสิบเซนนะครับ นี่นะครับก็ จะได้ขนาดหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรนะครับ แล้วเราก็ ลองเอาตะกร้อนะครับ ลงไปในหลุมดู แต่ยังต้องเอาขึ้นมาก่อนนะครับ ต้องเทลีน เอาแค่ว่าตะกร้อลงไปได้พอดี แล้วก็ มี มีส่วนที่อมตะกร้อประมาณห้าเซนครับ ปูนเนื้อปูนจะอมขอบตะกร้อห้าเซน เพื่อกันการเป็นสนิมของเหล็กนะครับ จะต้องมี <coughs> เนื้อเหล็กเนี่ยห้ามโดนดินเด็ดขาดนะครับ จะต้อง พื้นก็ต้องเทลีนก่อนนะครับ ก่อนที่จะ นี่ครับ พื้นดินเนี่ยเราเราจะไม่ ไม่ลงเหล็กตะกร้อลงไปโดยเด็ดขาดเลยนะครับ เราจะต้องเทลีนก่อนนะครับ เทปูนบางๆห้าเซนก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เหล็ก เพื่อไม่ให้เนื้อเหล็ก แตะกับ ผิวดินหรือผิวน้ำนะครับ ถ้าเหล็กโดนความชื้นหรือโดนดินโดยตรงนะครับ ก็ นานๆไปก็จะเป็นสนิมนะครับ เหล็กก็จะหมดเสื่อมคุณภาพลงไปนะครับ บางที ที่เคยเห็นก็คือ อ่าช่างก็มักง่ายนะครับ ไม่เทลีนก็ เอาเหล็กลงไปเลย แล้วก็เท footing อมไปก็ เหล็กเหล็ก เหล็กมันก็จะอยู่ เหล็กมันก็จะอยู่ใต้ เหล็กมันก็จะอยู่ในดินนะครับ สัมผัสดินโดยตรง
เดียว
หลังจากที่เราขุดหลุมเสาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาหา center เสาแล้วก็ระดับเสานะครับ ระดับที่เราจะเทลีนนะครับ เพื่อจะ เพื่อจะได้เป็นพื้นให้เสาสำเร็จนะครับ มายืน บนลีนเราให้ได้ระดับเลยนะครับ ตอนนี้เราก็หาระดับไว้ประมาณห้าเซนนะครับ เราจะเทเทลีนห้าเซนเราก็ปักหมุดไว้ห้าเซนนะครับ แล้วเราก็ ใช้ไม้สตาร์ฟนะครับ ใช้กล้องกับไม้สตาร์ฟนะครับ ในการวัดนะครับ ให้ เทปูนพอเทปุ๊บ ระดับระดับเนื้อปูนจะเท่ากันหมดเลยนะครับ เวลาตั้งเสาจะเสมอกันเดี้ยเลย หัวเสาจะเสมอกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ขั้นตอนที่ ให้ระดับ หลังลีนนะครับ ก่อนเทลีนก็เราก็ให้ระดับเลยนะครับ มันจะได้ เปี้ยตั้งแต่ฐานรากเลยนะครับ
เอาลงอีกข้อมือนึงอ่ะเนี่ยประมาณนั้น
การที่เราให้ระดับเปี้ยตั้งแต่ฐานราก เราจะได้ไม่ต้องไปตัดเสาเยอะนะครับ ไม่ต้องไปตัดไปต่อนะครับ พอเราตั้งเสาถ้าเสามาเท่ากันเปี้ยเนี่ยยังไงก็หัวเสาก็ต้องเท่ากันนะครับ ตอนนี้เราก็ให้ระดับโดยวิศวกรส่งนะครับ ดูฐานยืนนะครับ กล้องตั้งตั้งสูงกว่าตัวนะครับ ก็เลยต้องเอาฐานมาลองนะครับ
เอาขึ้น
อันนี้ เป็น เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้านะครับขี้เกียจตั้งกล้องใหม่นะครับ
เอาขึ้นแบบเยอะเลย
เลยเอา กระบะปูนมาลองให้ตัวสูงขึ้นนะครับ จะได้ส่องกล้องถึงขี้เกียจตั้งกล้องใหม่นะครับ นี่เราก็วัดระดับ ตั้งตัวนี้ห้าเซนแล้วนะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็เอาเท่าระดับนี้ครับ ตัวอื่นจะกี่เซนก็ช่าง หลุมอื่นจะกี่เซนก็ช่างนะครับ แต่จะเอาให้ได้เท่ากับระดับ ห้าเซนของหลุมแรกนะครับ
เอาลงเอาลง
ใช่ใช่
นี่ครับ อันนี้ก็จะหนาหน่อย
ลง นั่นนี่ใช่
บางทีบางทีเราขุดหลุมไว้ไม่ค่อยเท่ากันครับ ระดับหลุม
มาทาใจมาทา
เราจะเราวัดด้วย เราวัดด้วยตลับเมตร แล้วก็เอ็นนะครับ บางทีมันก็เพี้ยนนิดนึงนะครับ เฮ้ยหลุมนี้มันทำไมสูงสูงเยอะจังอะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เช็คก่อน
เอาลองตั้งใหม่นะ
อันนี้เป็นหลุมสุดท้ายแล้วนะครับ
ဒီကထိုင်မကြည့်နဲ့
โอ้ မင်း ဖွင့်လက်ကြည့်လာ
วิธี ใช้กล้องระดับนะครับ ถ้าเราอ่านค่าหลุมแรกได้เท่าไหร่ เราต้อง อ่านหลุมอื่นได้เท่านั้นนะครับ ระดับถึงจะเท่ากัน คิดง่ายๆครับ มันจะตัวเลขไหนก็ช่าง ตอนนี้เราอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบสามเซนนะครับ จาก จากที่เราอ่าน อ่านตัวเลขได้เนี่ยนะครับ สองเราจะอ่านได้สอง สองเมตรยี่สิบสามเซนนะครับ หลุมอื่นเราก็ต้องอ่านให้ได้สองเมตรยี่สิบสามเซนนะครับ แล้วก็ แสดงว่าระดับที่เราเทปูนมันจะต้องเท่ากันนะครับ อันนี้การเทคนิคการอ่านกล้องแบบง่ายๆนะครับ
တင်တင်တင်
หลุมแรกหลุมแรกเราอ่านได้สองเมตรยี่สิบสามนะครับ แล้วก็ตอกหลัก
အေး သူ့
ที่หัวหลักนะครับ แล้วก็เราก็ตอกหัวหลักอื่น แล้วก็เราก็
ဝေးကြတယ်
เอาค้อนตอกให้มันได้อ่านระดับได้สองเมตรยี่สิบสามเท่ากัน
โอ้ เดือนนึงเนี่ยประมาณนี้
ထပ်တင်အောင်ပါဘယ်ရုပ်ထုအောင်
อันนี้ก็เป็นหลุมสุดท้ายแล้วนะครับ
ပါလေဟာ
เราก็จะได้ระดับ
အဲ့ဒါလည်းမင်း
หัว
ဒီလောက်ပဲရတော့မှာ
ระดับที่เทลีนเรียบร้อยนะครับ
ဒီမှာလေသူပြလာတဲ့လက်တစ်ဆက်တောင်မဖြစ်တော့ဘူးဒီ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะ เทลีนนะครับ ให้ได้ระดับหัวหมุดที่เรา ได้ถ่ายระดับไว้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าเซนนะครับ เทลีนห้าเซน แล้วก็ทุกหลุมระดับที่เทเสร็จแล้ว ทุกหลุมที่เทเสร็จแล้วมันก็จะลึกประมาณนี้นะครับ
နိုင်ဟုတ် ခါထော
ဒီဒီတော့နေရမလို့တော့
ตอนนี้เราก็เท
ဘယ်ရလဲ
ลีนนะครับ ระดับ
ဒီဒီဒါတွေကဒီနေရာ တွေတန်တလာ မှာမဟုတ်
ระดับหมุดที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ เรียบร้อย ถึงหัวพอดี เวลาตั้งเสาปุ๊บ มันก็จะหัวเสามันก็จะพอดีกันเลยนะครับ
ရတယ်အဲ့ကောင်အဲ့ကောင်အတိုင်းချ
มาดูหลุมที่สองนะครับ เราได้ตั้งระดับไว้ประมาณห้าเซนนะครับ
လိုသေးတယ်
မလို့ဘူးဒီမှာလေ
ညာဝါပြီလား
တဲတဲလေးမများတော့ဘူးရေခမ်းမှနဲ့ရေခမ်းမှဆိုမများဘူး
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการวางเหล็กตะกร้อนะครับ เราก็จะหา center ของเหล็กตะกร้อให้ตรงกับ ที่เราตีผังบาร์ไว้นะฮะให้ได้ center center ของเราคือ กลางไม้บาร์นี่นะครับ แล้วก็ เฉลี่ยให้ ตะกร้อของเรานะครับ อยู่ center ให้ได้ เพราะเสาเราจะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ในที่นี้เราก็ใช้ตะกร้อสำเร็จรูปนะครับ ขนาด เก้าสิบคูณเก้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็น ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ไวขึ้น ไปซื้อจาก ไทยวัสดุนะครับ ตะกร้อละเก้าร้อย เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก็ดีไม่ต้องมาเสียเวลาผูกนะครับ กว่าจะผูกกว่าจะมัดก็ค่าแรงค่า ค่าเหล็กค่าแรงก็ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทนี่แหละครับ ต่อต่อหลุมนะครับ นี่ก็คือ footing footing นะครับ เรียกว่าเหล็กตะกร้อ footing นะครับสำเร็จรูป ขนาด เก้าสิบคูณเก้าสิบ เซนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะหา center ของเสานะครับ ด้วยการ ขึงเอ็นที่เราได้ล่อไว้ตั้งแต่ตีผังนะครับ ก่อนที่จะขุดหลุมนะครับ แล้วเราก็จะมี ตะปูนี่นะครับที่ไม้บา ไม้บาที่เราหาระดับไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะหา center ไปในตัวนะครับ
နှခမ်းဒီကောင်နဲ့ထိတာ
หมุดเรานี่ก็จะคือ center ของเสานะครับ กากบาทนี่ก็คือเสานะครับ center เสาเลย นี่นะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางเปี้ยเลยนะครับ ขุดก็ไม่หลุดนะครับ เพราะว่าเราได้ทำไม้บา เป็นตุ๊กตาไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือข้อดีสำหรับ การล่อด้วยเอ็นนะครับ แล้วก็มีไม้บา มีไม้บาตอกไว้ตลอด เวลาเราเอาเราขุดหลุมเราก็เอาเอ็นออกก่อน พอเราขุดเสร็จเราก็เอา เอ็นมาล่อก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ หลังจากที่เราหา center ของเสาแล้วนะครับ
ရတယ် ဒီလို ရ
เราก็หาแนวดิ่ง แล้วก็
အဲ့ဒါအဲ့ဒါနဲ့
ระดับน้ำนะครับในการตั้ง ให้ได้ทั้ง ด้านแนว แนวข้างแล้วก็แนวแนวหน้านะครับ
မတင် နဲ့လေမင်း အဲ့ဒါရော့ရော့ကြီးကဘာလုပ်လို့ရ မှာတော့
ด้านซ้ายด้านขวาต้องได้
ဟိုဒီမှာ တွန်းဟာ ကြဦးလေးကြည့်လေ
ได้ดิ่งนะครับ
တော့တွန်းမလား
เช็คด้วยระดับน้ำนะครับ
ညာဝလား
အများလို တော့လိုသေးတယ်ပြောင်း ကြောက်ပါ
တွန်း ရ လေဦးလေး ပြောလေ
မင်းဒီ ကချောလို့တွန်း
แล้วก็
တော့ ပြန်ကြ လာပြီ
ค้ำยัน ค้ำยันเพื่อไม่ให้เสาล้มดิ่งนะครับ
လှုပ်ရှား
နေမှာ
ရရရရရရ ပြန်ကြပါပြီ
ရမလားဘောကောရအဲ့နေလေခုနသူသူကျွန်တော်ပြောတော့ကွာနေတယ်လို့ပြောရတယ်တဲ့
พอเช็คอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมาเช็คอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต้องให้ได้ดิ่งทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ ติดค้ำยัน แล้วก็เพื่อขันชะน็อกนะครับ ค้ำยันเพื่อไม่ให้ ไม่ให้เสาล้มนะครับ
အောက်ဆောအောက်ဆောအောက်ဆောမင်းအောက်ဆောမင်းမကလန်းနေအောင်
ဗျား လိုက်ထားလေကွာ ဒီလိုဗျားလိုက်ထားလေကွာ
อันนี้ก็ ได้ดิ่งแล้วนะครับทั้งสองด้าน
ကလေးဟာ တင်းနေဗျာ လိုက်ထားရင်အမဟိုက ရိုင်းတော့ တိုးရခန့်
เดี๋ยวปรับอีกนิดนึงนะครับให้
တော့ထောက်တာကြီး
ให้ลูกน้ำอยู่
လောက်လောက် မင်း
ဘာမှ
กลางนะครับ
ကပေါက်က ပေါက်က
မလို့ ဒီကက
ดันค้ำยันให้ ลูกน้ำอยู่กึ่งกลางนะครับ แล้วก็
ဘလို့လောက်ပြော
เสาก็จะไม่ล้มดิ่งนะครับ
မင်းတို့အဲ့အမာကန်ရပြီလား
หลังจากที่เราตั้งเสาทั้งหกต้นเสร็จนะครับ เราก็มารีเช็คอีกทีนะครับ แนว เราเช็คโดยรวมก็คือเราเช็คเสาต้นนี้นะครับ จะต้องเป็นต้นเดียว เราจะไม่เห็นต้นหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเห็นต้นหลังเมื่อไหร่แสดงว่าล้มดิ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะต้องเห็นเป็นแค่ต้นเดียวนะครับ จะเสากี่ต้นก็ช่าง ถ้าเราอยู่มุมนี้เราจะต้องเห็นเสาแค่ต้นเดียว นี่นะครับ นี่ แล้วก็เช็คทุกต้นนะครับ นี่นะครับ เนี่ยถ้าถ้าเกิดเห็นเสาต้นหลังแสดงว่าเสาเสามีการล้มดิ่งนะครับ อันนี้ถือว่าไม่ล้มนะครับ ทางนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ แนวนี้ถือว่าผ่านนะครับไม่ไม่มีล้มสักต้นนะครับไม่มี ไม่มีเห็นเสาต้นหลังเลยนะครับ อยู่ในแนวอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน พอเช็คทางนี้เสร็จก็เราก็เช็คทางด้านหน้าด้วยนะครับ มาเช็คอีกด้านหนึ่งนะครับด้านหน้านะครับ เสาสามต้นนะครับจะต้องมองเป็นต้นเดียวนะครับห้ามห้ามมีต้นใดต้นหนึ่งเหลื่อมออกมานะครับ อย่างนี้ถือว่าผ่านนะครับ เสาสามต้นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรายืนในแนว แนวระนาบนะครับ
တင်းတင်းလေးဆွဲ
จะต้องเห็นแค่
တင်း လေးဆွဲ
ต้นเดียวนะครับห้าม
ဟာ ဘယ်လိုလဲတာကြီး ပါသွားမလား
ห้ามมีเสาต้นอื่นโผล่ขึ้นมานะครับ
တိုင် ပါသွားတယ် ပြန် ကတ်ဆန်းရောက်
ဟုတ်ဒါအဲ့ဒါတပ်ပြန်ဆွဲလို့ရတယ်
ပြန်ဆွဲလို့မရဘူးလေဒီမှာ အမာ ကန်လောက်ထားတာ
မဟုတ်ဘူး ဒီအောက် ကအောက်ကပါတာမဟုတ်ဘူးလို့
นี่นะครับ
အေးလေဘယ်လိုပဲပါပါ
อันนี้ก็ถือว่า
ပြောင်းပြန်လေ
ไม่ล้มดิ่งนะครับ
တာဘောက်ပြရ
วิธีเช็คหน้าขนาน หน้านี่นะครับหน้าเสาเนี่ย ว่า ตรงกันไหมนะครับดูที่ N นะครับ คือ N เนี่ยห้ามห้ามอยู่ชิดเสานะครับต้องให้ห่างจากเสาประมาณหนึ่งมิลนะครับหนึ่งมิลถึงสองมิล ถ้าต้นนี้ห่างหนึ่งมิลต้นนู้นก็ต้องห่างหนึ่งมิลนะครับต้น ท้าย ก็ถือว่าได้แนวนะครับอันนี้ถือว่าแนวแนวเสาจะได้แนว วิธีวิธีเช็คแนวเสานะครับว่าล้มดิ่งหรือไม่ล้มดิ่งนะครับ
မင်းမဟုတ်
ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ